ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ในเขตเทศบาลหัวไทร ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ จากที่ผม เป็นนายกมา 13 ปี มันถึงเวลาเด็กรุ่นใหม่จะเข้ามาพัฒนาต่อจากผมนะครับ ก็ได้เสนอคุณธงชัย หรือว่าล็อกเองนะครับ มาเสนอว่ารับใช้พ่อแม่พี่น้อง ที่จะสมัครเสร็จเลยได้เบอร์หนึ่งนะครับแต่ก็จะมีการเลือกตั้งวันที่ 21แต่ก็สมาชิกสภาเทศบาลทั้งสองเขตนะครับเขตหนึ่งกันเบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6เบอร์7เบอร์8นะครับ ทั้งสองเขตเขารับใช้ต่อก็พี่น้องได้กำลังใจและก็ช่วย เป็นปากเป็นเสียงนะครับ มาช่วยพัฒนาเทศบาลโรไซต่อจากผมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้ความกรุณาผมและทีมงานกลุ่มมุสลินาโดยดีมาตลอดครับครั้งนี้ก็ขอรับใช้ครั้งหนึ่งครับวันนี้ทุกท่านขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วิเชียรบ้านทุ่งวันนี้พาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศของวันแรกในการรับสมัครเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนะครับและก็สทนะครับ ซึ่งวันนี้ ทั่วทั้งประเทศนะครับ ก็ทางกกต.ส่วนกลางนะครับ ก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ได้มีปฏิทินกำหนดให้มีการเลือกตั้ง วันที่ 31 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 วันนี้เป็นวันแรกนะครับของวันรับสมัครเลือกตั้ง ทั้งนายกและก็สททั่วทั้งประเทศนะครับคุณผู้ชมครับ ตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันที่ 4 เมษายนนะครับ ก็ประมาณ 5 วันที่รับสมัครเลือกตั้งนายกและก็สทนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะ พาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับตามผมมาดูครับชมบรรยากาศ ของการรับสมัครเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาเทศบาลหรือสท ที่เทศบาลตำบลหัวไทรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ต่อยอดมาจากห้องนายกเรวัตนะครับ โครงการในของนายกเรวัตที่ ดีอยู่แล้วก็พยายามเสริมสร้างให้มันดีขึ้นนะครับ ส่วนโครงการในที่ยังไม่มีหรือว่าในที่เพิ่มเติมได้นี่เดี๋ยวผมก็เพิ่มไปเติมนะครับ ไอ้ส่วนรายละเอียดนี้ก็เมื่อที่เคยคุยเบื้องต้นไปแล้วว่าอาจจะมี3ระยะนะครับก็คือระยะที่1ก็คือว่าที่ได้ทำได้ทันทีนะครับสัก90วันนี้ก็คือได้ทำเลย นะครับระยะที่2ก็คือระยะที่ว่าต้องผ่านงบประมาณเทศบัญญัติหรือว่าต้องขอเงินอุดหนุน นะครับไอ้นี่ก็คือน่าจะ ปี2ปีหรือ3ปีนะครับส่วน ระยะที่3ก็คือเป็นระยะยุทธศาสตร์ก็คือ5ปี10ปีนะครับเราต้องมองระยะยาวนะครับในการพัฒนานี้เราคิดแต่ปีต่อปีไม่ได้นะครับบางอย่างนี้เราต้องคิดนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันไม่เมืองมันไม่โตครับแล้วก็คิดแค่ปีต่อปี
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลตำบลหัวไทร ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมนายไตรรัตน์ พูลเจริญ รองนายกเทศมนตรี รับสมัครอีกครั้งหนึ่งในทางการเมืองวันนี้ผมก็มีประสบการณ์ก็จะนำพาประสบการณ์ เข้ามาแก้ปัญหาพัฒนาเทศบาลของเรา โดยจะวางแผนและการนำนโยบายต่างๆแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนคิดว่า วันนี้ก็ คนรุ่นใหม่ผสมกับรุ่นเก่าก็ช่วยกันพัฒนาเทศบาลของเราให้มีความเจริญพัฒนาคุณภาพชีวิตตลอดจนโครงสร้างพื้นฐาน และเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินขอขอบคุณพี่น้อง ทุกท่านที่ได้ ช่วย สนับสนุนทีมหัวไทรพัฒนาตลอดมาครับขอบคุณครับ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่ เทศบาลตำบลหัวไทรได้เปิดรับสมัครสมาชิกสภาเทศบาลขอฝากพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลหัวไทรด้วยนะครับขอขอบคุณมากครับ
ขณะนี้ผมอยู่ในห้องประชุมนะครับซึ่งจะมีเฉพาะผู้ที่มารับสมัครเลือกตั้งนายกและก็สท.เท่านั้นตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่กำลังปรึกษาหารือกันอยู่ว่าใครจะ เอาเบอร์ไหนนะครับใครเอาเบอร์ไหนยังไงถ้าตกลงกันไม่ได้จะต้องจับฉลากนะครับซึ่งเป็นไปตามระเบียบของการเลือกตั้งนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนการรับสมัครได้เบอร์กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ก็ถึงคิวที่ผู้สมัครทุกท่านนะครับพบปะประชาชนแนะนำตัวนะครับ ก็หวังว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คงจะเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม ตามนโยบายของกกต.นะครับคุณผู้ชมครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งนะครับ ก็ผมมีหน้าที่ที่จะเป็นสื่ออาสาสื่อกลางที่จะ สะท้อนมายัง คุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่มีสิทธิ์ตัดสินใจที่จะเข้าคูหากาเบอร์ไหนก็สุดแล้วแต่นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อชมคลิปนี้อย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์กดถูกใจด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวครับ